ได้รับวัคซีนกันครบหรือยังคะ ต้นแขนของเราเนี่ยเคยได้ไปยื่น <laughs> ให้เขาฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วหรือยัง เพราะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวคนหนึ่งคุณผู้ชม เธอกำลังจะไปรับวัคซีน แต่ว่าทีเนี้ยเข้าใจแหละ คนเราเอาเข็มมาจิ้มอ่ะมันก็ต้องมีเจ็บกันบ้าง เธอก็เลยพูดสั้นๆง่าย ๆเลยนะคะ ฉีดเจ็บอ่ะตบนะ
โอ้โหโหด
ต้องรับเซลด้วยท่าไหนเนี่ย จะเต้นอะไรเนี่ยจะเต้นอะไรจะชวนเต้นอะไรเนี่ย จะชวนเต้นอะไรเพลงอะไร เจติยา ตรงไหนตรงไหนบอกจุดชี้เอานิ้วชี้ ตรงไหนอันนี้ เจ็บตกบอกแค่นี้เจ็บตก ว่า เราบอกเต้น มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นี่เนี่ย มาดีที่แห่งนี้แต่ว่าบริเวณนี้เนาะมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมอ่ะทุกการนี้สุดยายที่ไปเจ็บตรงไหนอะตัวนั้นอะพยัญชนะนั้นน่ะเล่นกู เคยมีคนทำอะไรให้เจ็บเว้ยแล้วไม่ยอมกลับมารับจบเรื่องชอบอ่ะผิดชอบด้วยดิอุ้ยมือนิ่มมากไม่อยากพูดอ่ะเก่งอ่ะเราอะก็ ต้องบอกเป็นอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย ตอนไหนตอนไหน ตอนนี้เนาะ ซียูบ๊ายบาย
โอ้โห
See you bye bye
เออ
แต่ตอนง้างมือนี่ผมเกรงแล้วนะ
ได้ยินเสียงของพี่ผู้ชายบอกอะไรกันวะเนี่ย
<laughs> งง
โอ้ยบรรยากาศมันเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยอุ้ยเราลุ้นกันแทบตาย
เออ
เฮ้ย
ตบไม่ตบ
พี่บุคลากรทางการแพทย์อะ
เออ
จะมาโดนตบเพราะไปฉีดวัคซีนเขาเจ็บเหรอเนี่ยคุณผู้ชมดูเขาง้างดิ ยังกับง้างมาจากสนามหลวงไปบางซื่ออะโอ้โห
เออ
ใครเห็นก็ตกใจค่ะ แล้วก็เนี่ยมีเจ้าหน้าที่หลายคนไปยืนดักอยู่ข้างหลังเขา
เออกลัวไง
กะว่าถ้าเกิดง้างตกก็วิ่งไปชาร์จแล้วแหละแต่ทีนี้ตอนลงท้าย
อืม
เบาใจหน่อยคุณผู้ชม อุ๊ย มือนี่มา
<laughs>
แก้ง่า
เออเป็นอีกเสียงหนึ่ง
ให้ไม่จบเลย เสียงสองก็มาค่ะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใจหายใจคว่ำหมดเลย แล้วก็ระหว่างที่คุณพี่เขากำลังจะฉีด ดิฉันจำบทสนทนาเขาได้นะที่เขาท่องอ่ะ มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม
เออ
มันคือบทสวดปลงสังขารนะคุณผู้ชม ถ้าใครเคยสวดก็คงจะคุ้นๆกันดีกับประโยคแบบนี้ แสดงว่าคุณพี่เขาก็สวดมนต์เก่งนะ
เออ
ในจังหวะที่กำลังจะฉีดวัคซีนมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม สุดท้ายคุณพี่ฉีดวัคซีนจบได้แบบง่ายๆ แล้วก็ see you bye bye ไปเลยค่ะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีวิดีโอคอลคุยกันกับคนถ่ายคลิปนะคะ ชื่อว่าคุณวีนา คุณวีนาบอกว่าตอนนั้นพาพี่สาวไปฉีดวัคซีน แล้วก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยอะ
เออ
คือตั้งใจจะถ่ายเก็บบรรยากาศธรรมดาเลยค่ะคุณผู้ชม แต่มันไปได้จังหวะที่ผู้หญิงคนนี้ เขาลุกขึ้นมาเท้าเอวพอดีให้ฉีดไงก็ต้องยืนไง
อืม
แล้วก็นั่นแหละบทสนทนาตอนที่มันเกิดขึ้น เธอกะว่าถ้าเขาทำอะไรพี่พยาบาลนะ จะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานให้เลยค่ะ
อืม
เขาโวยวายแบบว่า เออเขาบอกว่าเนี่ยคุณเป็นคนที่จะต้องบริการฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบ ฉีดให้ดีๆนะฉันเจ็บจะตบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พยาบาลใจเย็นมากเลยค่ะพยาบาลก็เก่ง <laughs> กลัวแบบพวกเราก็ลุ้นตามค่ะกลัวแบบถ้าเกิดเขาทำเจ็บมันจะโดนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะเห็นเขาง้างมือตลอดเลยฮะตอนนั้น
ใช่ค่ะก็พยาบาลฉีดไปก็เขาก็ง้างมือเราเลย
เห็นเสื้อปุ๊บรู้เลยเหตุการณ์เกิดที่ไหน
อืม
ระยองฮี
อืม
สั้นด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมตินะดิฉันเป็นพี่พยาบาลอุ้ยรังสีมาโดนตบแน่มือหนัก
เออ
หรอ
ไปฉีดเขาแรงไงฉีดแรงตบนะอุ้ยแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
แต่อยากรู้ว่านี่เข็มไหนเข็ม2ยังถ้าเข็ม2จะได้เบาใจ
อืม
ก็เคยแล้ว
ถ้าเป็นเข็มแรกมือต่อไปใครเข็ม2ต้องระวังอ่ะคุณผู้ชม
ต้องระวัง
Amarin Tiwi.